ผมชื่อก้องพิภพโชคยะอีก
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา สามอาทิตย์ได้
อืมซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ที่โจโคครับ
อยู่ที่ค่ายอยู่ที่ไหนนะ
อยู่ร่มเกล้า
อ๋ออยู่ที่ร่มเกล้ากรุงเทพนี่เอง
ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นั่น
มีพี่บิ๊กแบงก์
พวกในค่ายที่ช่วยกัน เราอายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสาม
น้ำหนักก็ปล่อยมามากี่กิโลครับ
หกสิบหกสิบเอ็ด
อืม เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับยอดเพชร
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่ครับ
ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ได้
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
โอ้มวย เตะตีน หน้าเข่าหน้า
อืมแล้วของเราเป็นมวยสไตล์อะไรนะ
ฮะ
แล้วของเราเป็นมวยสไตล์อะไร
เข่าอ่ะ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
เราก็ต้องอยู่บนในเตีย
ก็ค่อยๆไปเรื่อยก่อนเนาะยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยกี่ไฟต์แล้ว ได้ต่อยไหมยัง กี่ไฟต์แล้ว
ซองดำไปแล้ว
สองสองไฟต์แล้วไฟต์ล่าสุดนี่เราเจอใครไว้
เจอกับนำพลครับ
เป็นไง
แพ้คะแนน
บอกพลิกแพ้เขาหรือแพ้ขาดเลย
พลิกแพ้ครับ
เออวันนั้นต่อยวันที่ไหน
ต่อยอตก
อตกวันนั้นเวทเท่าไหร่วันนั้น
เอาไปปล่อยครับ
บ่อยๆไปต่อยอืมแล้วอย่าง แล้วไฟต์นี้คิดว่าเราจะ อันนี้เขาได้ไหมแก้คืนได้ปะ
ได้
ได้เนาะอืมไฟต์เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก่อนโควิด
รวม ก็รวมๆทั้งหมดเลย
สี่สิบกว่า
สี่ไฟต์เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
คุมมา สี่ห้ากิโล
สี่ห้าโลเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดตรัง
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากชาวจำช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับผมครับ
เต็มที่แน่นอนเนาะ
เต็มที่ครับ
อย่างเมื่อกี้เราสอบแล้วเกินอยู่ไหมหรือมาพอดี
พอดีครับ
พอดีเลยโอเคขอบคุณมากครับครับผม
ครับ ครับ